กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปย้อนประวัติศาสตร์ชาติไทยวันที่กรุงศรีอยุธยาแตกจะเป็นวันอะไรเมื่อปีพ.ศ.ไหนลองไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เหตุการณ์กรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นั้น คำให้การชาวกรุงเก่าซึ่งถือเป็นหลักฐานชั้นต้นได้บันทึกเอาไว้ว่า พม่าเห็นได้ที ก็ระดมเข้าตีปล้นกรุงศรีอยุธยา ก็ไล่เข้ามาทางประตูที่พระยาพลเทพนัดหมายไว้ การเข้าเมืองได้ทางประตูทิศตะวันออกในเวลากลางคืนณวันอังคาร ขึ้นเก้าค่ำ เดือนห้าจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตรงกับวันที่เจ็ดเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ไล่ฆ่าฟันผู้คนล้มตายลงเป็นจำนวนมากเอาไฟเผาโรงร้านบ้านเรือนภายในพระนครศรีอยุธยาเสียเป็นอันมากขณะนั้นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาและพระมเหสีพระราชโอรสธิดากับพระราชวงศานุวงศ์ก็หนีกระจัดกระจายกันไป พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาเสด็จหนีไปซุ่มซ่อนอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง วันก็สวรรคตส่วนในพระนิพนธ์ไทยรบพม่า ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเรียบเรียงขึ้นหลังจากเหตุการณ์เสียกรุงศรีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบปีได้เล่าไว้ว่า ครั้นถึงวันอังคารเดือนห้าขึ้นเก้าค่ำ ปีกุล ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เป็นวันเนาสงกรานต์เวลาบ่ายสามโมงพม่าก็จุดไฟสุมรากกำแพงเมือง ตรงหัวรอที่ริมป้อมมหาชัย และยิงปืนใหญ่ระดมเข้าไปในพระนครจากบรรดาค่ายที่รายล้อมทุกๆค่ายพอเวลาพบค่ำ กำแพงเมืองตรงที่เอาไฟสุมสุดลง เพลาแปดนาฬิกาแม่ทัพพม่าก็ยิงปืนสัญญาให้เขาปีนปล้นพระนครพร้อมกันทุกด้าน พม่าเอาบันไดพาดปีนเข้าไปตรงกำแพงที่สุดนั้นก่อน พวกไทยที่รักษาหน้าก็เหลือกำลังจะต่อสู้พม่าก็เข้าพระนครได้ในเวลาค่ำวันนั้นทุกทางนับเวลาแต่พม่ายกมาตั้งล้อมพระนครได้หนึ่งปีกับสองเดือนจึงเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่าข้าศึกพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพยังได้บรรยายถึงการทำลายล้างกรุงศรีอยุธยาเอาไว้ว่า เมื่อพม่าเข้าพระนครได้นั้นเป็นเพลากลางคืนพม่าไปถึงไหนก็เอาไฟจุดเผาเย่าเผาเรือนของชาวเมืองเข้าไปจนถึงปราสาทราชมณเฑียร ไฟไหม้ลุกลามแสงสว่างดังกลางวัน ครั้นพม่าเห็นว่าไม่มีผู้ใดต่อสู้แล้ว ก็เที่ยวเก็บรวบรวมทรัพย์จับผู้คนโอลหม่านไปทั่วทั้งพระนคร แต่เพราะเป็นเวลากลางคืน พวกชาวเมืองจึงหนีรอดไปได้มาก พม่าจับได้สักสามหมื่น ส่วนพระเจ้าเอกทัต มหาดเล็กพากันลงเรือน้อย หนีไปซุ่มซ่อนในสุมทุมพุ่มไม้ที่บ้านจิก ริมวัดสังฆวาส พม่ายังหารู้ไม่ จับได้แต่พระอุทุมพร ซึ่งทรงผนวดกับเจ้านายโดยมาก ทั้งข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อย และพระภิกษุสามเณรที่หนีไปไม่พ้น พม่าก็จับเอาไปรวมไว้ที่ค่ายโพสามต้น ส่วนผู้คนพลเมืองที่จับได้ก็แจกจ่ายกันไป ควบคุมไว้ตามค่ายนายทัพในกองทั้งปวง แล้วพม่าเที่ยวตรวจเก็บบรรดาทรัพย์สมบัติสิ่งของของหลวงของราษฎร ตลอดจนเงินทอง ของเครื่องพุทธบูชา ตามพระอารามใหญ่น้อย ไม่เลือกว่าของที่หยิบยกได้ หรือที่ไม่พึงจะหยิบยกได้ ดังเช่นทองเงินที่แผ่หุ้มพระพุทธรูป มีทองคำที่หุ้มพระศรีสรรเพชญญาณเป็นต้น พม่าก็เอาไฟสุมพระพุทธรูป ให้ทองละลายเก็บเอามาจนสิ้น เท่านั้นยังไม่พอ พม่ายังจะเอาทรัพย์ซึ่งราษฎรฝังไว้ ตามวัดวาบ้านเรือนต่อไปอีก เอาราษฎรที่จับไว้ได้ ไปชำระซักถาม แล้วล่อลวงให้ส่อกันเอง ใครเป็นโจทก์บอกทรัพย์ของผู้อื่นให้ได้ ก็ยอมปล่อยตัวไป ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์ ถ้าไม่บอกให้โดยดี พม่าก็เฆี่ยนตี และทำทัณฑกรรมต่างๆ เร่งเอาทรัพย์จนถึงล้มตายก็มี อย่างไรก็ดี แม้ว่าบันทึกเหตุการณ์ดังกล่าว จะชวนให้คิดว่าพม่าคือต้นเหตุที่ทำให้เสียกรุงศรีอยุธยาย่อยยับแต่ฝ่ายเดียว แต่สุจิตวงศ์เทศกล่าวว่า อยุธยาที่เห็นเหลือแต่ซากทุกวันนี้ เป็นฝีมือของคนพื้นเมืองและไทยจีนกันเองทั้งนั้น แต่มักโยนบาปเหมาให้พม่าพวกเดียว ก่อนเสริมว่า ไฟไหม้ใหญ่ในพระนครศรีอยุธยา ก่อนกรุงแตก สามถึงสี่ เดือน ไม่ใช่พม่าลอบเผา แต่คนในเมืองลอบเผากันเอง เพราะทัพอังวะล้อมกรุงอยู่นอกเมืองเป็นปกติ ยังไม่ได้ตีกรุงศรีอยุธยา จึงไม่มีส่วนเผาตลาดกลางเมืองอยุธยา นอกจากนี้ยังมีบันทึกของชาวต่างชาติที่กล่าวถึงการขุดทำลายเมือง เพื่อหาซากสมบัติ โดยฝีมือของคนพื้นเมือง ทั้งไทยและจีน หลังจากที่พม่าได้ยกทัพกลับไปแล้วด้วย ในส่วนที่มีการกล่าวอ้างว่า พม่าเป็นผู้เผาลอกทองพระศรีสรรเพชญ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งโรจน์ ภิรมย์อนุกูล ผู้เสนอว่า เศียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร คือเศียรพระศรีสรรเพชญ์ ก็ได้ให้ความเห็นต่างออกไปโดยระบุ หลักฐานที่เอามาอ้างกันนั้น มาจากเอกสารที่เขียนถึงยุคหลัง และเมื่อพลิกรายงานการขุดค้นทางโบราณคดี ที่ฐานชุกชีพระศรีสรรเพชญ์ ก็ไม่พบร่องรอยชั้นดินที่ถูกเผาแต่อย่างใด อีกหนึ่งบทความจากมติชนออนไลน์ ระบุไว้ว่า เชื่อหรือไม่ พระศรีสรรเพชญ์ไม่ถูกเผาไฟลอกทองตอนที่กรุงแตก พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบ ครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีกรุงแตก ด้วยพ่ายแพ้ให้แก่อริราชศัตรูในอดีตที่ถูกปั๊มตราตลอดมาว่าพม่าเผากรุง ซึ่งไม่สอดคล้องกับหลักฐานเอกสาร อาทิ บันทึกชาวต่างชาติที่ระบุว่า เกิดเพลิงไหม้ก่อนพม่าเดินทางมาถึงเสียอีก แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นหลักในการค้นคว้าของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งโรจน์พิรมอนุกูล อาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ ม.รามคำแหง ที่มุ่งคลายปริศนาคาใจ เกี่ยวกับเศียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โดยตั้งข้อสันนิษฐานอันลือลั่นสนั่นวงวิชาการว่า โบราณวัตถุดังกล่าว คือเศียรพระศรีสรรเพชญ์ พระพุทธรูปสำคัญแห่งกรุงศรีอยุธยา ที่เชื่อกันสืบมาว่า ถูกพม่าเผาลอกทองเมื่อคราวเสียกรุงศรีครั้งที่สอง ทว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ แล้วเหตุใดนักประวัติศาสตร์ท่านนั้น จึงเสนอแนวคิดดังกล่าว ช่างเป็นเรื่องราวชวนติดตาม เสี้ยนตำใจต้องไขปม เรื่องหนึ่งที่เป็นเสี้ยนตำใจ แม้ใครอยากจะบ่งออก แต่ก็กลัวเจ็บปวด จนในท้ายที่สุดก็ให้มันคาใจอยู่จนเป็นหนอง แล้วแห้งกลายเป็นแผลเป็นอยู่แบบนั้น พระเกียรติภูมิของมูลนายครั้งกรุงศรีอยุธยาที่มีชีวิตรอดมาจนถึงตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่คนในยุคนี้มโนนึกคล้อยตามว่า การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง มีผลกระทบสำคัญที่เราไม่ควรให้อภัย คือเรื่องกรุงอังวะเผาพระศรีสรรเพชญ์เพื่อลอกเอาทองไปทั้งองค์ แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ วาทะเปรียบเลยกรีดลึกถึงกระดองใจสไตล์รุ่งโรจน์สรุปรวบตึงแจ่มชัดว่า นักวิชาการผู้นี้ไม่เชื่อว่าพม่าเผาพระศรีสรรเพชญ์ลอกทองไป อีกทั้งเมื่อได้เห็นเศียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร คัดเลือกมาจัดแสดงในพระที่นั่งศิวะโมกขพิมาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จุดประกายให้คิดว่านี่คือเศียรพระศรีสรรเพชญ์ เนื่องด้วยข้อมูลจากทะเบียนระบุว่าได้มาจากพระวิหารหลวงของพระศรีสรรเพชญ์ โดยไม่พบร่องรอยถูกเผา ความคิดที่บ่งเสี้ยนปริศนานี้ จึงนำไปสู่การค้นคว้าอย่างจริงจัง ก่อนจะนำเสนอแนวคิดดังกล่าวที่พชพระนคร เมื่อ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำเอาพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยคับแคบลงไปถนัดตา ด้วยจำนวนผู้เข้าฟัง ซึ่งมีทั้งเห็นด้วยและคัดค้าน และยังอยู่ระหว่างตัดสินใจ การแลกเปลี่ยนความเห็นไปมาอย่างเข้มข้น ร้อนแรง เพียงหนึ่งเดือนถัดมา นิตยสารศิลปวัฒนธรรม ก็ตีพิมพ์บทความนำเสนอประเด็นที่ว่านี้ กระทั่งถูกขยายเป็นหนังสือเล่มตามคำแนะนำของสุจิตวงศ์เทพ ผู้รับหน้าที่เป็นบรรณาธิการ ศิลปวัฒนธรรม ฉบับพิเศษเล่มนี้ด้วยตนเอง เทียบขนาดวัดพระเศียร เปิดพงศาวดาร ข้อมูลอัดแน่นเกือบ สองร้อย หน้า ผ่านการค้นคว้าเรียบเรียงโดยเจ้าตัวอธิบายว่า เหตุที่สันนิษฐานว่าเศียรดังกล่าวคือเศียรพระศรีสรรเพชญ์ เป็นไปได้ด้วยเหตุผลหลายประการ เริ่มจากเรื่องของขนาดเศียรที่มีขนาดใหญ่มาก จึงตัดประเด็นที่ว่าเป็นเศียรของพระพุทธรูปในศาลารายรอบมหาสถูปออก เนื่องจากพื้นที่ประดิษฐานไม่เพียงพอส่วนวิหารพระโลกนาถก็เป็นไปไม่ได้เพราะโลกนาถเป็นพระพุทธรูปพระประธานที่ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดพระเชตุพนท่าเตียนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง เช่นเดียวกับพระพุทธรูปในอุโบสถ และวิหารป่าเลไล นอกจากนี้ในพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ ยังกล่าวการหล่อพระศรีสรรเพชญ์ ในจุลศักราช แปดร้อยหกสิบสอง ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบสาม ระบุถึงขนาดพระวรกายและข้อมูลอื่นๆไว้ค่อนข้างละเอียดจากการศึกษาลักษณะพระพักตร์และขนาดของพระพุทธรูปที่พชพระนคร พบว่ามีความสอดคล้องกันนอกจากนี้ยังมีร่องรอยหลักฐานในคำให้การของขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมที่ทำให้ทราบว่า พระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวัดพระศรีสรรเพชญ์คือพระศรีสรรเพชญ์สอดคล้องกับขนาดของเศียรพระพุทธรูปที่พิพิธภัณฑสถานพระนคร เศียรพระพุทธรูปองค์นี้มีพระพักตร์เป็นรูปไข่พระหนุค่อนข้างเสียมกึ่งกลางพระนราชมีพระอุณาโลมพระขนงโกงมีพระศกเป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธรูปในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง เม็ดพระศกขนาดค่อนข้างเล็กแม้ว่าส่วนที่เป็นพระเกศมาลาจะหักหายไปก็น่าที่จะเชื่อได้ว่าแต่เดิมมีเปลวพระรัศมีถ้าพิจารณาจากพุทธศิลปะพบว่ามีความใกล้เคียงกับพระพุทธรูปอยุธยาตอนกลาง จึงยิ่งมั่นใจว่า นี่คือเศียรของพระศรีสรรเพชญ์อาจารย์ยืนยันหนักแน่น อังวะเผาลอกทองเรื่องหลอกๆที่ไร้หลักฐาน สำหรับประเด็นอังวะหรือพม่าเผาลอกทองพระศรีสรรเพชญ์ ซึ่งเชื่อกันสืบมา รุ่งโรจน์ระบุว่าเป็นเอกสารในยุคหลังจากกรุงแตกไปนานมาก จึงถือว่าหลักฐานอ่อน อีกทั้งเมื่อสวมวิญญาณนักวิทยาศาสตร์เปิดตำราพิจารณาจุดหลอมละลายของสำริดหุ้มทองพบว่าต้องใช้ความร้อนมากกว่า หนึ่งพันหกสิบสี่ องศาเซลเซียสและต้องใช้เชื้อเพลิงมากขนาดไหนอีกทั้งเหตุใดผนังวิหารหลวงอันเป็นที่ประดิษฐานพระศรีสรรเพชญ์ จึงไม่พังทลายหรือกลายสภาพเป็นเหมือนเตาเผาภาชนะดินเผาที่ผ่านความร้อนสูง นอกจากนี้เมื่อพลิกรายงานการขุดค้นทางโบราณคดีที่ฐานชุกชีพระศรีสรรเพชญ์ก็ไม่พบร่องรอยชั้นดินที่ถูกเผาแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามอาจารย์เชื่อว่า มีการเผาพระพุทธรูปดังกล่าวจริงแต่ไม่ได้เผาเพื่อลอกทองซึ่งต้องใช้อุณหภูมิสูงมากดังที่กล่าวไปแล้ว ทว่าเผาเพื่อทำลายกรุงศรีอยุธยาในเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้คนเสียขวัญมากกว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าข้อเสนอของรุ่งโรจน์ถูกตั้งคำถามมากมาย ตั้งแต่การบรรยายนำเสนอที่พิพิธภัณฑสถานพระนครทั้งยังกลายเป็นประเด็นร้อนโซเชียลอยู่พักใหญ่ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็สร้างกระแสในแวดวงประวัติศาสตร์ให้เกิดการถกเถียงอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่ฟาดฟันเพื่อเอาชนะ พร้อมกันนี้ผู้เขียนได้พยายามตอบประเด็นที่มีผู้ตั้งข้อสงสัยโดยเฉพาะในคำถามสำคัญที่ว่า หลักฐานด้านเอกสารระบุถึงเหตุการณ์สมัยรัชกาลที่หนึ่งซึ่งมีการอัญเชิญแกนพระศรีสรรเพชญ์มายังพระนครเพื่อปฏิสังขรณ์ แต่อยู่ในสภาพชำรุดมาก ครั้นจะหลอมใหม่พระสังฆราชและพระราชาคณะให้ความเห็นว่าการนำพระพุทธรูปไปหลอมไฟใหม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ สุดท้ายจึงมีการนำแกนดังกล่าวบรรจุไว้ในพระเจดีย์พระศรีสรรเพชญดายานซึ่งไม่มีใครทราบว่าในเจดีย์ดังกล่าวมีพระเศียรอยู่หรือไม่ ถามว่าเหตุใดเมื่อรัชกาลที่หนึ่งอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญมาปฏิสังขรณ์ในพระนคร จึงไม่อัญเชิญพระเศียรพระศรีสรรเพชญ์จากอยุธยามาด้วยทั้งที่เป็นพระพุทธรูปสำคัญพระองค์ต้องเคยทรงพระเนตรเห็นอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทรงทราบว่าเศียรใดคือเศียรพระศรีสรรเพชญ์ นอกจากนี้ยังมีความสับสนเรื่องทะเบียนโบราณวัตถุที่ระบุไม่ตรงกัน เชื่อว่ารัชกาลที่หนึ่งไม่ทรงพบเศียรดังกล่าวในช่วงเวลานั้น เนื่องจากเศียรอาจถูกฝังดินไว้โดยพม่าเพื่อเป็นการทำลายหรือข่มขวัญในเชิงสัญลักษณ์ หรือหากไม่ใช่เช่นนั้น ก็ไม่มีหลักฐานใดเลยที่ระบุว่า รัชกาลที่หนึ่งซึ่งเชื่อว่าทรงจดจำพระพักตร์ของพระศรีสรรเพชญ์ได้นั้น เสด็จพระราชดำเนินไปกรุงเก่าด้วยพระองค์เองจนเป็นไปได้ว่าเป็นการส่งข้าหลวงไป นอกจากนี้ การที่ไม่ซ่อมแซมบูรณะพระศรีสรรเพชญ์เพราะชำรุดเกินกว่าจะซ่อมได้นั้น ถามว่า พระพุทธรูปองค์อื่นๆที่ชำรุดมากเช่นพระกรหายไป ก็ยังมีหลักฐานว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ แสดงว่าการไม่ซ่อมพระศรีสรรเพชญ์ต้องมีเหตุผลสำคัญซึ่งเชื่อว่าเป็นเพราะการไม่พบเศียรนั่นเอง ส่วนกรณีทะเบียนที่ระบุไม่ตรงกันโดยกรมพระยาดำรงราชานุภาพตัดคำว่าวิหารหลวงออกอันนี้มองว่าแม้ไม่มีคำดังกล่าวถามว่าวิหารใดในวัดพระศรีสรรเพชญ์ ที่จะมีความสูงมากพอที่จะประดิษฐานพระศรีสรรเพชญ์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่ได้อีกนอกจากวิหารหลวงหรือวิหารพระศรีสรรเพชญ์ นี่คือคำตอบโดยสรุปของผู้เขียนซึ่งมีรายละเอียดมากมายอยู่ในหนังสือกลุ่มหนุนต้องอ่านกลุ่มค้านต้องซื้อแล้วอ่านทวนหลายๆรอบอย่างรอบคอบรัดกุมและก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ